สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ boss Gaming Gaming Online เช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราได้พัฒนาขึ้นทำฟาร์มแล้ว
ครับ ลายไงวะ
ไอ้เหี้ย
ลายกันวะ ลายตู้เปล่าวะ
ลายตูนี่แหละ
เด้งกระเด้ง เด้งครับ
ใกล้จะมืดแล้ว
โอ้โห ทำไฟก่อนไหม โอ้โห มันใกล้มืดจริงๆว่ะโอ้โห ไปเข้าไปในบ้านกันเถอะ เร็วๆวิ่ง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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำฟาร์มสัตว์กัน
ครับผม
เร็ว
เฮ้ ไอ้เจ๊อย่าลงไป พื้นที่
มดรูเข้าถ้ำ
ไปแล้ว
ถามว่าเราไปเจอเหล็กยังไงคุณก็น่าจะรู้ดี โอ้ยถอยดิ
ตีโดนกูเหรอ เออนั่นไงไอ้เหี้ย เหล็กเพียบเลย
ไหนวะ
โอ้ยกูยังไม่เข้า หมายถึงบอสเหล็กเพียบ ตามกูไปด้านทอสอะตามทอสไป โอ้โหเจอน้องเขียวมา
ไหน
อยู่นี่กูลงถ้ำเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
เหมือนมันตามมึงอย่างเดียวอ่ะไม่สนใจกูเลย
เออป่ะ เจอน้องเขียวปุ๊บไม่ตามกูมา เจอกูเจอน้องเขียวแล้ว
โอ้โห
ไม่เกิดมาตรงลาวานู่นแหละ
มันไม่สนใจกูอีกแล้วอ่ะ กูยังไม่ได้ปรับโหมดเลยนะเนี่ย ไอ้ยะ
ดูไว้นะ ดูไว้นะเดี๋ยวมันก็เกิดมา ใกล้ๆกูอะ
สงสัยมันชอบมึง
มันรักกูตลอดเลย
ว้ายไม่มาเป็นฝูงเลยวิ่งวิ่ง
วิ่ง
วิ่งมาเป็นฝูงเลย
creeper ซอมบี้ด้วย skeleton ด้วยใช่ปะ
เออวิ่งดิวิ่ง
วิ่งสิครับวิ่งสิครับรออะไรครับท่านผู้ชม
อุ้ยวิ่งมาเร็ว
โอ้
ว้าย
ว้ายว้ายโอ้เสียวตูดเลยเอาไก่มาจากไหนอะ ไก่มาไง เอ้ยมานี่ มานี่หน่อยไก่แจ้เดี๋ยวมานี่ เร็วไก่ ไก่ เอ้ยกูหิวข้าวแล้วกูหิวข้าวแล้ว เพราะกูวิ่ง
เห็นโครงกระดูก
อยู่แล้วนี่ไงไก่แจ้ อันนี้
ฮะ
เอ้ยเจอ กูเจอไก่แจ้มากูล่อมันมา <laughs> เอ้ยมาเน่
ลาก่อน
หิวแล้วหิวแล้วกูเริ่มหิวแล้ว คาบดาบก่อน เอาไปตีใครก็ได้ เอาไปตี skeleton นี่แหละแค้นมานานแล้ว ผมยังไม่แค้นมานานเลย ว้าวห้องนี้เป็นห้องที่สะอาดมาก มาแล้วต้องทำห้องนี้ครับ เพื่อนทำแล้ว โอ้ ฟังกัน
แค่นี้แหละ
เอ้ยทำแบตผิดว่ะ อาจจะ
ถอยมา
ห้องนี้สะอาดเหลือเกิน กูเริ่มมีข้าวแล้ว ฉันต้องการอาหาร ต้องกินเนื้อซอมบี้ก่อนไหมเนี่ยกูอะ
น่าต้องทำอย่างนั้น
เอ้ยดินเราก็ลืมเอามาเราน่าจะทำฟาร์มในนั้นนะ มันจะได้ตัวอะไรมันจะได้ไม่ต้องเหยียบ
อันนี้ห้องนอน
อาจจะ ห้องฟาร์มยังไม่มี
เดี๋ยวแกก็ไปทำดิ เดี๋ยวข้ามีถังน้ำ
จ้า ซอมบี้ skeleton มันยังไม่เกิดเลยแต่กูเห็น skeleton ตรงขาเนี่ย ใครแม่งไม่เผาอะไรสักอย่างเลย ปุ๊บกูได้ทรายมาเอามาทำเพื่ออะไรล่ะ
ก็มาเผาสิ
เออว่ะเราต้องเผา เอาไปเผาแล้วได้ทำกระจกกัน โอ้โห สะอาด สะอาดนุ่มลื่นเอ้ยข้างบนล่ะ คุณต้องบนเพิ่ม โอ้แบตกูเหลือ15
แบตเหลือ5บอก
ว่า เอา pickaxe ไป
เอามา
อันนี้ไป ดูครับใหม่ได้ ถ้าแตกปุ๊บบอกเลย เดี๋ยวว่าครับมาให้ น่าได้กระจกมาสิ จะ กูได้เสียง แน่นอนว่า
น้องเปอร์
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
อ๋อรู้แล้ว น้องสไปเดอร์กูได้ยินแล้ว
สัตว์ น่ะ เฮ้ยแล้วเราจะนอนแบบเอาตีนโดนกันเหรอ
นะฮะนอนได้แล้ว
ไปนอนแล้ว นอนแล้วแล้ว จะ เซฟไว้ แม่งนอนดูสตีกันเลย ดูสตีกันโอ้โหสี แม่ฟ้าน่าจะโตกันแล้วนะครับ จะ ข้ามัน
สไปเดอร์ เอายายมันมาทำเบ็ด
เจอไข่ เจอไข่
ค่อยทำธนู
เจอไข่ ไข่ ไก่ ตามมาได้เลยน้องไก่ ฮัจจะ กูเจออะไรอยู่ตรงนู้นน่ะทะเลทราย นู่นน่ะ
น้องสเกล
มาแน่ นายชอบกินอะไร กูชอบกิน โอ้ โอ้ โอ้คือ
โอ้โหย
เออ
เดี๋ยวกูจัดการเองถอยไปเดี๋ยวแกตาย
เออว่ะกูต้องหา
เย้
ได้กระดูกมาก็เอาไปทำอะไรก็ได้ อาจจะทำแล้ว ฮะใส่เกลือได้แล้ว หิวข้าวแล้วว่ะ ฆ่าไก่กว่า เฮ้ยบอสขอฆ่าไก่หน่อยนะกูหิวแล้ว
อย่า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 
ได้ ตัวยังไม่ฆ่า กูหิวแล้วโอ้โห ดอกธนู
หายหิวแล้วมั้ง
อ่ะกูหายหิวแล้ว ดอกธนูปักฟาร์มกูเต็มๆเลย แล้ว อีไก่แช่ น้องไก่ ที่เบิร์ดเดย์ เหมือนเราต้องทำบันไดบนนั้นเลย เดี๋ยวขอไปตัด อะไรไหม ตัดไม้ตัดไม้เดี๋ยวเราจะปลูกไข่ปลูกไข่และเราจะ
เดี๋ยวแกเป็นคนล่อสัตว์นะ
เดี๋ยวขอไปรอแต่เขาต้องไปตัดไม้ ก่อนนะ
ของก็เริ่มเยอะแล้ว
ถ่ายคลิปอยู่ไหม
อายุ นี่ part ที่2นะ อุ้ยฝนตก
โอ้โอ เราต้องห้าหนาวแล้วล่ะ เหมือนอาร์คเว้ย
ทุยไอ้นี่ไม่ใช่อาร์ค อย่างนี้ก็ดูยากกะดิว่าปลามันจะมาทางไหน
ถ้าแกเอาแบตเป็นชาร์จล่ะ
มาแล้ว
กำลังตกปลาแล้วทำไมไม่บอกดูแล้วทำไมกูต้องบอกบอส ตัดไม้ดีกว่านะที่บ้าน เยอะเลย ตัดไม้เยอะเลย แต่กลัวจะเสียวตอนมืด แม่งกลัวตัดไม้
โอ้โห ไม่ทัน นี่ต้องเคลื่องไปไกลๆ
ใจไหม เที่ยวไปไกลๆก็อดได้นะครับ ได้มา3 แปด เอ้ยกลับบ้านกลับบ้านหาตัดไม้ เร็วบ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเร็ว
ทำไม
กลับบ้านแล้ว ได้มาเยอะพอ เหลือแปดเหลือ9ครับ ก็จะ บอส
นะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้ว ห้ามไปใกล้ป่าเด็ดขาดครับ ไม่งั้นโดนหายไปแวบเลย เฮ้ยใครทำฟาร์มติดมาวะ อ๋ออันนี้มัน ไหนว่าเราต้องทำฟาร์มตัดไงวะ
เฮ้ย ได้ปลาหมึกมา
อาจจะ เฮ้ย
แม่งมาวู้
เอาไม้เก็บก่อน
ขออนุญาตไปปิดฝนก่อนนะโอเคครับกลับมากันอีกแล้ว
ที่3
ถุยอันนี้ของค่าตัด
2
ไปล่อสัตว์มาด้วยนะ
ไก่ด้วยเจ๊เจ้วันนี้อาจจะหาย
เอ้ยเดี๋ยวผมตัดก่อนเดี๋ยวผมไปทำอะไรนิดๆหน่อยๆโอเคครับ
โตเต
ผมจะมาทำ ครับ
ครับแล้ว อาจจะ แถวนี้ใกล้โตแล้วว่ะ โอ๊ะ ปรับยัง
รับได้
ปรับห้ามไม่ให้ซอมบี้มา ปรับยัง เมียนกูได้ไอเสียง creeper จีเนี่ย มันเหมือนตกตึกมา ถ้าเราล่อ creeper เข้ามาในนี้ล่ะ <laughs> ทำไงดีวะ
เดี๋ยวเราต้องย้ายฟาร์มนะ
ต้องย้ายฟาร์มเข้าไปในบ้านครับ เดี๋ยวเราต้องย้ายฟาร์มเข้าไปในบ้านต้องทำห้องด้วยครับ เดี๋ยวไปทำห้องก่อน
ไม่ทำเลย อ๋อวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับใกล้จะเกินเวลาแล้วลาก่อนวันนี้ผมแค่ทำแค่2คลิปนะครับลาก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย